จ้ะ มีอันแฟนเพจ มีอันเอฟซีถามมาหลายว่าแม่แจ๋วอายุเท่าใดว่าซั่นว่า แม่แจ๋วก็บอกแล้วเด้ค่ะว่าใกล้สิ 70 แล้วล่ะ อีก 3 ปี 2 ปี 3 ปีนี่ล่ะ ก็บ่ทันได้อยาก 70 ง่ายดอกเนาะ 66 เต็ม 67 ย่างซั่นนี่ คันย่างเข้าเลยปั๊บเลยปั๊บไปโลดนะคะ ก็อยากหน่อยๆ อยู่ แต่ว่าซุมรุ่นน้องมันดันมาเด้ คันว่าอายุเท่านี้ เอ้า คือสิเท่ากันอยู่ พันว่า <laughs> จ้า รุ่นใดก็ตาม ส่ำใดก็ซ่าง จิตใจเฮาเบิกบาน มีความสุข อยากเฮ็ดคลิปเรีลเฮาก็เฮ็ดค่ะ อยากขายของเฮาก็ขาย อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดค่ะ เป็นความสุขของเฮา ความสุขคือความพอใจ คือแม่แจ๋วนี่แหละ อยู่บ้านสวนจ้า อยู่บ้านสวน เฮ็ดแบบบ้านๆ นะคะ ก็มีความสุข บ่ได้อวดได้โอ้ ได้อ้างผู้ใดเนาะค่ะ ผู้ใดมาหาก็ต้อนรับยินดีเบิดสู่อันสู่แนว แนวกินบ่อึดบ่อยาก มายามใดกับข้าวก็บ่อึดบ่อยากคือกันค่ะ พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่าน ขอบคุณแฟนเพลงจ้า เฒ่านำกันล่ะแต่เฮา <laughs> ติดตามกันตลอด จดหมายก็เคยเขียนหาว่าซั่น พอมาเห็นออกคลิปออกเรีลก็ดีใจ ดีใจนำแม่สาวขอนแก่น และขอบคุณน้องๆ นุ่งๆ นักร้องหมอลำสุผู้สุคน เคยอยู่นำกินกับ เคยพ้อเคยพบเคยเห็นเนาะค่ะ จ้า คิดฮอดเอื้อยก็มาเล่นนำก็ได้ค่ะ เฮาก็ถามหากันไป มีเวลาก็พากันไปแวะหากัน ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ในวงการสังคม ในการพูดคุยแม่แจ๋ว ถ้าคุยเรื่องครีเอเตอร์แม่แจ๋วบ่เก่ง เพราะว่าแม่แจ๋วก็เข้ามาใหม่ โดยเฉพาะวิธีเฮ็ดของช่องฟ้า แม่แจ๋วบ่ค่อยรู้จักปานใด เมื่อก่อนนั้นก็มีคนถามมา ก็สิแม่นพวกแฮกพวกหยังนี่ตั๊วเนาะ คุณถูกรางวัล เพิ่นว่าได้ฮอดรถ ได้ฮอดอันเงินสดตั้งว่าเป็นหลายล้านดอลลาร์ คุณต้องส่งอีเมล ส่งที่อยู่ ส่งวอทแอป ส่งหยังพุ้นน่ะ คือสิปึกเนาะ แม่สาวขอนแก่นก็ได้ สิฟ้าวส่งไปเขาโลดเนาะ มื้อนั้นมันขอก็ให้ไปอยู่ได้ 10 เหรียญ เจ้าของบ่ได้ว่าร่ำรวยดอกค่ะ รำคาญ แล้วก็เป็นตาหลิวโตนเนาะ เป็นตาหลิวโตน เขาเจ้าคือสิทุกข์สิยาก หาต้มผู้นั้น หาต้มผู้นี้ค่ะ มีมาอยู่ค่ะ อยู่ในของแม่แจ๋วนี่ บอกพร้อมว่ารายชื่อคุณโดนสุ่ม คุณโชคดี คุณเป็นผู้ชนะ คุณเป็นวินเนอร์ เพิ่นว่าจ้ะ จั่งซี้ค่ะ เฮาเล่นเรีลเฮาก็ต้องระมัดระวัง คันถืกอีหลีก็ต้องมีอีเมลจากต้นสังกัดเขาอีหลีค่ะ มาหาเฮา บ่แม่นว่าอันโปรไฟล์รูปก็บ่มี อีหยังก็บ่มี ภาษาอังกฤษเขียนจักหน่อย อันภาษาอังกฤษส่ำนี้แม่แจ๋วอ่านออกอยู่ แปลได้อยู่ค่ะ อันเลิกไปกว่าหั้นแปลบ่ได้ ใช้กูเกิลอย่างเดียวคือกัน แม่แจ๋วก็ได้ แต่ว่าก็น่ารำคาญเนาะค่ะ ลักษณะคือสิเป็นคนมีตังค์มีเงิน มื้อนี้เลยใส่สร้อยเส้นใหญ่จักหน่อย เต็มเลยค่ะ 3 บาทนี่ ใส่คักขนาด เขาเจ้าก็สิซุ่มเบิ่งโปรไฟล์เฮาก็สิ ยายนี่คือสิตั๋วง่ายเนาะ เพิ่นว่าตั๋ว แม่นบ่คะ นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็เลยว่า โปรไฟล์ของคุณมีอะไรผิดปกติบางอย่าง เพิ่นบอกมาอยู่ใน AI เมตาก็ได้ สาวขอนแก่นก็ฟ้องไปที่บอสเมตาพู้นล่ะ แม่แจ๋วฟ้องไปเลย ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้บ่ ฉันได้รับของพัสดุหมายเลขเท่านี้เท่านี้ เป็นลดราคา 10 ล้านดอลลาร์บ่ แม่แจ๋วก็ถามไปทาง AI เพิ่น เพิ่นก็ตอบมาว่าอาจจะเป็นสแปม เป็นแฮก เป็นพวกแฮกเกอร์จ้ะ ก็มีหยังเฮาก็ต้องถามเพิ่นไปล่ะ ครีเอเตอร์มือใหม่จ้ะ แต่ว่าความที่ว่าเฮาก็พอฮู้ พอศึกษา ฮู้อยู่ว่ามันสิไปแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง คันเจออีก คันพ้อแบบแม่แจ๋วเนี่ย ว่าคุณวินเนอร์ คุณถูกรางวัลเนี่ย ให้ส่งบัตรแอปเปิลไปให้ก่อน อันกำหนดมาพร้อมราคาเท่านั้นเท่านี้พุ้นเด้ ราคา 10,000 10,000 ก็เป็นเงินบ้านเฮาหลายบาทอยู่ เป็นเงินเขาเจ้าประมาณ 300 ดอลลาร์ค่ะ เกือบ 400 ดอลลาร์ บ้านเฮาเป็นหมื่นจ้ะ อันส่งไปให้เขาก่อน เขาจั่งสิส่งพัสดุมาให้ฮอดหน้าบ้านประตูบ้าน บ่ได้เสียภาษี บ่ต้องบอกเจ้าหน้าที่ มันต้มกันคักๆ แล้วก็มาหลายคนด้วยเด้แม่แจ๋วนะ ตัวแทนมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ตัวแทนอีลอน มัสก์ ตัวแทนบิล เกตส์ มีแต่มหาเศรษฐีระดับโลกมาอ้างเฮาน่ะ ก็สิว่าเฮาตาลุกตาพอง อันมื้อนี้ก็อ่านแหน่ ก็มีอารมณ์แหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่าแม่แจ๋วก็อยากเตือนอยากบอกเนาะค่ะ ลูกสาวทำงานอยู่อำเภอก็ว่า มาม่ามีคนแบบนี้มาเยอะ เขามาฟ้องกันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยถามลูก มีอัดเสียงมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กมาพร้อมค่ะ ว่าคุณถูกรางวัลจั่งซั้นจั่งซี้ ซุมื้อนี้เฮ็ดได้เบิด เฮาต้องระมัดระวัง แฮ่งบ่มีก็แฮ่งยากไปอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่เสื้อบักกะแลง ใส่สร้อยเส้นใหญ่ มาเว้าสู่พี่น้องฟังให้คักๆ ซะดอกเนาะ อันเน็ตเพิ่นก็บ่ค่อยดี บ่ค่อยดี บ้านสวนเฮาก็ได้ มื้อวานนี้อันเพิ่นก็ฮอกก็โหลดแล้วแหมค่ะ แม่สาวขอนแก่นส่งแต่มื้อวานฮอกก็โหลดแล้ว อันแม่นเว้าให้ฟังแม่นจ่มก็ <laughs> สองอย่างคือกันค่ะ จ่มก็เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ